สวัสดีค่ะ พบกับ VJ Mo และรายการ livebid ไม่ซ้ำต่ำสุด รายการที่ให้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของสินค้าอย่างง่ายๆ ในราคาที่คุณเป็นคนตั้งเองค่ะ โดยกดมาที่ดอกจัน 491575 ค่าบริการนาทีละ 5 บาทสำหรับสินค้าที่เราจะนำมาประมูลกันในวันนี้คือ Sumsung Galaxy Note มูลค่า 22,900 บาทค่ะ โดยรอบการประมูลจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม เรื่อยไปจนถึงเที่ยงคืนของวันที่ 31 มกราคม 2555 ค่ะ ตอนนี้เราไปทำความรู้จักกับสินค้าตัวนี้กันเลยดีกว่าค่ะ Sumsung Galaxy Note มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android 2.3 แสดงภาพคมชัดด้วยหน้าจอระบบสัมผัสขนาด 5.3 นิ้ว พร้อมกล้องดิจิตอลขนาด 8 ล้านพิกเซล และ LED Flash รองรับระบบ 3G และ Wi-Fi โดดเด่นด้วยปากกา S Pen ที่จะช่วยให้คุณเขียนได้แบบที่ใจอยาก รู้จักกับสินค้าของเรา Samsung Galaxy Note กันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการประมูลแบบไม่ซ้ำต่ำสุดกันบ้าง เราไปชมกันดีกว่าค่ะว่ามีรายละเอียดขั้นตอนอย่างไรบ้างค่ะ
กดดอกจัน 491575 แล้วโทรออก รอฟังระบบตอบรับ แล้วทำตามขั้นตอน กด 1 เพื่อเริ่มประมูล ใส่ราคาหลักบาทที่ต้องการประมูล แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม จากนั้นใส่ราคาหลักสตางค์แล้วตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ต้องการยืนยันราคาที่คุณประมูล กด 1 หรือต้องการแก้ไข กด 2 ถ้าราคาที่คุณประมูลซ้ำ ระบบจะให้ใส่ราคาที่ต้องการประมูลใหม่อีกครั้ง หากราคาที่คุณประมูลไม่ซ้ำ ถือว่าสิ้นสุดการประมูล
ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะร่วมรายการก็สามารถกดมาได้ที่ดอกจัน 491575 ค่าบริการเพียงนาทีละ 5 บาท สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.livetv.co.th ค่ะ
Factually, I want just a piece of it. Factually, I the very least of it. Factually, I it's just a medicine. Make.